โหมด Metro royale ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าเป็นโหมดที่ดีที่สุดในเกม pubg mobile แล้ว จะมีสักกี่เกมที่สามารถทำโหมดออกมาได้ดีขนาดนี้ เรียกได้ว่าโหมด Metro royale นี้เป็นโหมดที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ระหว่างเกมแนว Battle Royale และเกมแนว Survival เพราะว่าโหมดนี้นอกจากเราจะได้ทำการเอาชีวิตรอดจากสมรภูมิอันดุเดือดแล้ว ผู้เล่นยังต้องทำการค้นหาไอเทมเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละคร ความท้าทายที่แปลกใหม่นี้ทำให้โหมด Metro royale เป็นโหมดที่สนุกและก็ครองใจผู้เล่นในเกม pubg mobile ได้เป็นอย่างดี ความสนุกจากการที่เราได้ฆ่าผู้เล่นคนอื่น และที่สำคัญเราสามารถเก็บไอเทมจากผู้เล่นคนอื่นได้ มันทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกดีไปกับมัน แต่ก็แลกมาด้วยความหัวร้อน ถ้าเราตายไอเทมที่เรามีก็มีโอกาสที่จะ drop เช่นกัน เรียกได้ว่าเป็นโหมดที่มีความท้าทายมากๆเลยนะครับ งานเลี้ยงมันก็ย่อมมีวันเลิกลา อย่าลืมนะครับว่า Metro royale มันก็เป็นแค่โหมดเท่านั้น เป็นโหมดที่เกม pubg mobile จับมือกับเกม Metro Exodus นั่นเอง และเมื่อหมดสัญญาเมื่อไหร่ โหมด Metro royale ก็ต้องถูกถอดออกแน่นอนนะครับคุณผู้ชม สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง รวดเร็ว ปลอดภัย ซึ่งทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม UC เยอะมากครับ อย่างเช่นโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตรพิชิตใจเธอ และก็แพ็ค C ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้ UC มาในราคาที่คุ้มมากๆเลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยครับ เรียกได้ว่าน่าเสียดายมากๆ หลายๆ คนเนี่ยไม่อยากให้โหมดนี้ถูกเอาออกไปนะครับ ส่วนตัวแล้วผมอยากให้โหมดนี้อยู่กับเกม pubg mobile ไปนานๆ หรือว่าตลอดไปเลย ซึ่งผมก็บอกคุณผู้ชมแน่นอนไม่ได้นะครับว่าโหมดนี้เนี่ยมันจะถูกเอาออกตอนไหน แต่ว่าเร็วๆนี้แหละ ไม่แน่ครับคุณผู้ชมอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่เกม pubg mobile เนี่ยเขาอาจจะเพิ่มระยะเวลาของโหมดนี้เข้าไปอีกนะครับ เนื่องจากว่าโหมดนี้เนี่ยมันเป็นโหมดที่ได้รับการตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยเล่นเกม pubg mobile เพราะมันมีโหมดนี้นี่แหละ คือเข้าเกม pubg mobile เพื่อมาเล่นโหมดนี้โดยเฉพาะ จะบอกได้ว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งที่แยกออกมาจากเกม pubg mobile เลยก็ได้นะครับคุณผู้ชม หลายๆอย่างนะครับ ที่มีให้เราทำเยอะแยะมากมายในโหมดนี้ ยกตัวอย่างเช่น การผจญภัยก็เป็นการผจญภัยในแผนที่ที่เป็นแผนที่ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ แยกออกมาจากเกม pubg mobile หรือว่าจะเป็นไอเทมนะครับ จริงแหละที่จะใช้ไอเทมในเกม pubg mobile ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันจะมีความพิเศษตรงที่ว่าไอเทมเหล่านั้นมันจะมีระดับความหายากหรือว่าระดับความ rare นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมสีขาว สีเขียว สีฟ้า ไปจนถึงระดับสีแดงอะไรประมาณนี้ และนอกจากนั้นก็จะมีไอเทมที่ไม่มีในเกม pubg mobile อย่างชุดเกราะเลเวล 4 5 6 หรือว่าปืนที่ไม่มีในเกม pubg mobile เช่นกันนะครับ คิดแล้วก็ใจหายเหมือนกันนะครับ ที่โหมด Metro royale มันจะไม่อยู่กับเราแล้ว ส่วนตัวแล้วผมก็อยากให้มันอยู่นานๆนะ แต่ว่าให้ทำไงล่ะครับคุณผู้ชม มันเป็นเพียงแค่การจับมือเท่านั้นนะ ก็หวังว่าในอนาคตจะมีโหมดดีๆแบบนี้มาให้เราได้เล่นกันอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมทีมงานผู้พัฒนาเกมเลยนะครับ ที่เขาสามารถทำโหมดออกมาได้ดีขนาดนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้อวยจนเวอร์เกินไปนะครับ อันนี้คือความรู้สึกของผมจากการที่เล่นโหมด Metro royale มาค่อนข้างที่จะนานเลยนะ เอาละครับคุณผู้ชมคราวนี้ผมมีคำถามอยากจะถามคุณผู้ชมนะครับว่า ถ้าเป็นไปได้คุณผู้ชมอยากให้เกม pubg mobile จับมือกับเกมอะไร เรามาลองเดากันดีกว่านะครับว่าสมมุติถ้าเกม pubg mobile จับมือกับเกมที่เราคิดเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหน อันดับหนึ่งของผมเลยนะนั่นก็คือเกม Ark Survival คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ มันเป็นเกมที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากโลกของยุคไดโนเสาร์อะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วคุณผู้ชมลองนึกดูนะ ถ้ามันจับมือกับเกม pubg mobile นี่มันจะออกมาเป็นยังไงวะเนี่ย ตัวละครในเกม pubg mobile ต้องถือปืนเพื่อต่อสู้กับไดโนเสาร์ที่แสนดุร้าย <laughs> ในโลกของ Ark Survival นี่โอ้โห เป็นอะไรที่พีคมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ไดโนเสาร์แต่ละตัวนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น T-Rex อะไรพวกนี้นะ แล้วเราต้องใช้ปืนนะครับ ใช้ M4 AK อะไรพวกนี้ มันจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นสักแค่ไหนวะเนี่ย แค่คิดก็มันแล้วนะครับ <laughs> ลองจินตนาการดูนะคุณผู้ชมลองจินตนาการดู มันเป็นไปได้นะครับ หรือจะจับมือกับนี่เกมนี้ก็ได้ Plants vs Zombie <laughs> อันนี้ก็น่าสนใจนะ เราลองมานึกดูนะครับว่าถ้าเกม pubg mobile จับมือกับเกม Plants vs Zombie เนี่ย มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย เราอาจจะต้องใช้ต้นไม้นะครับ <laughs> ถือต้นไม้ไปยิงซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คงจะฮาน่าดูนะคุณผู้ชม แล้วถ้าเกม pubg mobile จับมือกับเกม Minecraft ล่ะ ปืนเนี่ยเราอาจจะต้องแบบ craft เอานะครับ อาจจะต้องขุดหาแร่หาอะไรในการ craft ปืน ประมาณว่าแบบ craft item มาสู้กัน craft ระเบิด TNT มาโยนใส่กันอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม หรือว่าจะขุดดินเอาบล็อกมาทำเป็นที่กำบัง โอ้โห <laughs> ผมก็คิดไปได้เนาะ ยิ่งคิดมันก็ยิ่งออกทะเลไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย หรือจะเป็นการ์ตูนก็ได้ อย่างเช่นการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan อย่างเงี้ย โอ้ย ถ้าเราต้องมาสู้กับไททันในการ์ตูนนี่มันจะเป็นยังไงวะคุณผู้ชม มันคงจะน่ากลัวแล้วก็โอ้โหเป็นอะไรที่โหดน่าดูเลยนะครับ ไททันตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วตัวละครในเกม pubg mobile ต้องใช้สลิงในการโหนตัวเพื่อไปยิง <laughs> ท้ายทอยของไททันอย่างเงี้ย ก็ในเมื่อไหนๆมันเป็นการเดาเนาะเป็นการจินตนาการขึ้นมา ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ถ้าเกม pubg mobile มันจะจับมือกับเกม Free Fire <laughs> ถ้าจับมือกันมันจะเป็นยังไงวะคุณผู้ชม เกม pubg mobile อาจจะไม่ต้องมีประตูนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เวลาโดดร่มนี่ก็ต้องใช้สเก็ตบอร์ดในการโดดร่มอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะใช้ปืนที่มีในเกม Free Fire ให้เราเอามาลองใช้ในเกม pubg mobile รวมไปถึงตัวละครในเกม Free Fire ก็อาจจะเอาเข้ามาในเกม pubg mobile ให้เราได้ลองใช้ มันก็เป็นแค่การจินตนาการนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเกม Free Fire นะ ผมรักเกมนี้นะ มันเป็นเกมแนว Battle Royale เกมแรกๆเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยเล่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ พอเฮ้อะ <laughs> ถึงแม้ว่าโหมด Metro Royale มันจะไม่ได้อยู่กับเกม pubg mobile แล้ว อย่างน้อยมันก็เป็นเครื่องการันตีได้ว่าในอนาคตเกม pubg mobile จะมีโหมดดีๆ เหมือนโหมด Metro royale อัปเดตเข้ามาในอนาคตแน่นอนนะครับ เพราะงั้นนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ บางคนนี่อาจจะเสียดายนะแบบอุตส่าห์ฟาร์มไอเทมมาไอเทมเยอะมาก แล้วต้องมาหายไปต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบเศร้าเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าให้คุณผู้ชมคิดซะว่ามันเป็นแค่โหมดในเกม pubg mobile นะครับ นี่คือเกม pubg mobile เกมแนว Battle Royale เอาชีวิตรอดจากสมรภูมิรบนะครับ <laughs> มันไม่ใช่เกม Metro royale นะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม